สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บอสก็ ตอนนี้ออกมาลีฟนะคะอ๋อขอโทษทีค่ะ บันทึกเสียง <laughs> ไม่ได้ลีฟเนาะ ก็อยากจะคุยในเรื่องราวของอนาคตนะคะ เพราะว่า บอสกำลังมองว่าวันนี้ ถ้าพวกเราทุกคนไม่ทำอะไรบางอย่างเพื่ออนาคตเราจะไม่ประสบความสำเร็จ ในทุกๆการลงมือทำหรือว่า เราสร้างจริงๆแล้วอ่ะ เราไม่ค่อยที่จะหาอะไรที่มันแปลกใหม่แต่เราเลือกที่จะสรรหาคำที่เขาเรียกว่า เป็นข้ออ้างในชีวิตเนาะเพราะว่าเรามองว่าการที่เรามีข้ออ้างหรือการที่ทำให้ตัวเองเนี่ย ประสบความสำเร็จเนี่ย เหมือนมันยาก จริงๆอย่างที่บอกค่ะว่าถ้าเราเป็นแค่ ลูกน้อง รับจ้าง มันง่าย การหาเงินแบบนี้มันง่ายเพราะเรารับคำสั่งเราเรียนรู้งานได้เร็วเราทำงานแลกเงินได้แล้วก็ พูดถึงว่า ทุกคนมักจะมองว่าการมีเงินเดือนมีอะไรสักอย่างมันเป็นชีวิตที่มั่นคง เพราะอย่างน้อยๆเราก็จะรู้ว่ามันได้ตายตัวทุกเดือนและถ้าคนที่สะสมเงินเก่งก็อาจจะเป็นทางรอดแต่ก็ไม่ใช่อิสรภาพอีกอยู่ดีนะคะเพราะคนส่วนใหญ่ก็เลือกทำงานแล้วก็ใช้ชีวิต ทั่วๆไปกู้เงินใช้หนี้ อยากมีมากกว่านั้นก็ต้อง ขยันเพิ่มขึ้นทำงานมากขึ้น ส่วนคน 1% ที่พวกเขาลงมือทำกันส่วนใหญ่ก็คือเขาจะมองอนาคตในแบบชนิดที่เรียกว่า เฉียบขาดนะคะ ทำไมบอสถึงบอกว่าเฉียบขาดเพราะว่า โดยปกติคนส่วนใหญ่แล้วนะคะ ไม่ค่อยไว้ใจกับอนาคตเพราะ คำว่าอนาคตเนี่ยมันเหมือน ไม่มีอะไรแน่นอน นะคะ ไม่มีอะไรที่ชัดเจนไม่มีอะไรที่แน่นอนเราก็เลย กังวลว่า ถ้าเราทำไปแล้วเราอาจจะไม่ได้อะไรหรือเราทำไปแล้วจริงๆคน 1% เนี่ยต้องบอกว่าหัวใจทองคำมากๆต้องบอกว่าเป็นคนที่จิตใจเด็ดเดี่ยวเป็นคนที่พร้อม จะแลก เอาจริงๆ ถ้าให้พูดถึงอนาคตกันเลยนะคะบอสเชื่อว่าไม่มีใครกำหนดได้หรอกว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย เราจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวแม้กระทั่งอีลอน มัสก์เนี่ย ก็เคยเกือบล้มละลายมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ด้วยความพยายามอย่างหนักนะคะ เขามีงบประมาณที่จะยิงธนูเนี่ยขึ้นไปบนอวกาศเนี่ย4ครั้ง นะคะ3ครั้งเนี่ย ไม่เคยได้กลับคืนมาเลย นะคะครั้งที่4เนี่ย ถ้าเขายิงขึ้นไปแล้วไม่ได้อะไรกลับคืนมานั่นเท่ากับว่าเขา ล้มเหลวนะคะแต่ด้วยความพยายามบอสเชื่อในสิ่งที่เรียกว่า ความมั่นใจในตัวเองนี่แหละค่ะ ความเป็นตัวเรานี่แหละ เพราะคนเราเนี่ยคำว่าล้มเหลวหรือล้มละลายหรือ สูญสิ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่ เราแค่ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง เราไม่เชื่อใจในสิ่งที่เราทำเราไม่เชื่อในสิ่งที่เราเป็น เพราะบอสเชื่อว่าถ้าสิ่งไหนที่คุณเชื่อมันจะเป็นสิ่งนั้น เหมือนเราเนี่ยกำลังจะทำอะไรสักอย่างแล้วคุณเชื่อว่าคุณทำได้อะคุณก็จะทำมันได้ ทั้งที่ถ้าคุณบอกว่าคุณทำไม่ได้ มันก็กลายเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ เพราะว่า มันเป็นความรู้สึกที่เราจะส่งมอบในจุดนั้น เพราะฉะนั้นชีวิตของคนเราเนี่ยมันไม่มีวันล้มเหลวนะ ถึงล้มเหลวเราก็ต้องลุกขึ้นมาใหม่ ถึงแม้ไม่อยากสู้ก็ต้องสู้ คนเราก็จะพูดแบบนี้หลายต่อหลายครั้งมาก แต่สำหรับบอสบอสมองว่า ความล้มเหลวในชีวิตของเรามันไม่มีอยู่จริง นะคะ มันไม่มีอยู่จริง เพราะว่าตราบใดที่เรามีลมหายใจแล้วเรายังเชื่อว่าเราจะทำได้ เราจะสร้างได้ เราจะเป็นได้ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่สามารถทำให้เราเนี่ย เป็นแบบนั้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยต้องฝึก การไว้วางใจตัวเองขึ้นมานะคะบอสใช้คำว่าการฝึกไว้วางใจตัวเอง เพราะคน 1% ทุกๆคนไว้วางใจกับสิ่งที่เขาทำมากๆ ถึงแม้คนอื่นจะมองไม่เห็นเหมือนแจ็คหม่าในการสร้างอีคอมเมิร์ซมาในตอนแรก คนไม่สนใจในเรื่องของคอมพิวเตอร์ คนไม่สนใจอะไรเลยในสิ่งที่ เขาทำแต่เขาก็ไม่ได้มองว่าคนที่มองไม่เห็น ไม่ใช่ว่าเขาจะมองไม่เห็น เพราะฉะนั้น คน 1% เนี่ยเปรียบเสมือนคนที่บ้าบิ่นนะบอสบอกตรงว่าบ้าบิ่นทำในสิ่งที่คนอื่นเนี่ยเขาว่าโง่หรือ แบบ มันตลกอ่ะ เหมือนคนคิดจะทำเครื่องบินอย่างเงี้ยคุณลองคิดดูถ้าเป็นสมัยนั้นนะคะ แค่คิดว่าคนจะบินได้ก็ตลกตายละนะคะกับความเชื่อเก่าๆที่เราแค่คิดว่ามีม้ามีรถม้าแล้วก็มามีเครื่องยนต์ที่สามารถวิ่งบนถนนแล่นบนถนนได้เราก็ว่ามันอัจฉริยะแล้วนะคะอันนี้เราแค่ดูถึงความรู้สึกของโลกที่มันเปลี่ยนนะคะว่าความคิดของพวกเขาเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้น อย่างที่บอสบอกว่าถ้าตัวเราเองก็เหมือนกัน วันนี้เราเชื่อในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นเราจะเชื่อในสิ่งที่คนอื่นกำลังป้อนให้เราเชื่อ อันนี้คือความคิด แตกใหม่นะคะ หลายคนเนี่ยที่ไม่ประสบความสำเร็จและเป็นเบี้ยล่างให้กับวัตถุ โดยเฉพาะตัวเงินนะคะตัวเงินเนี่ยบอสต้องบอกตรงว่าคนที่โน้มน้าวตัวเองเนี่ยเข้าสู่วงจรการทำเงินโดยตรงนะคะ โดยที่ไม่ได้มองว่าเอ๊ะ ที่เราทำเงินเนี่ยเราทำเงินเพื่ออะไร เราไม่ได้เอาเงินเนี่ยไปต่อเติมความฝัน แต่เราทำเงินเพื่อมาตอบสนองกับสิ่งที่ตัวเองอยากได้อยากมี นะคะ เราก็เลยเป็นเบี้ยล่างของเงินตลอดเวลานะคะ ก็ทำให้ เราอะ ทำทุกอย่างเพื่อเงิน พอใครเอาเงินมาล่อ เราก็เป็นเหยื่อเป็นเขาเรียกอะไรอะเหมือนอยู่ในกับดักนะคะ ในสิ่งที่ตัวเองทำ เพราะฉะนั้นบอสเลยมองแบบนี้ค่ะ ถ้าวันนี้ เราได้นั่งคิดพิจารณาสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วมองเห็นถึงความสำเร็จของคน 1% ในโลกนี้ที่เขาทำกัน คุณจะมองว่า เฮ้ย อีลอน มัสก์เก่งจังเลย เฮ้ย แจ็คหม่าเก่งจังเลย เฮ้ย อันนี้เก่งจังเลย เฮ้ย มาร์คซักเกอร์เบิร์กเก่งจังเลย เฮ้ย เฮ้ย แล้วก็เฮ้ย เพราะอะไร เพราะว่าคุณมองว่า เฮ้ย คนเหล่านี้แม่งอัจฉริยะชัดๆ ทำไมถึงคิดได้ จริงๆ คุณก็เป็นอัจฉริยะได้ การที่คุณใช้ชีวิตอยู่ประจำวัน แล้วคุณมองในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น แล้วคุณคิดว่า อาจจะเป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าถามคนอื่น แต่ถ้าสำหรับคุณ คุณเคยคิดไหมว่ามันจะเป็นไปได้ หรือตัวคุณเองเนี่ยจะทำให้มันเป็นไปได้ เหมือนกับตัวบอสเนี่ยแหละค่ะ ในวันนี้เรากำลังเปลี่ยนรูปแบบการทำออนไลน์นะคะ อยากจะดึงคนให้เท่าเทียมกัน ซึ่ง ถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจด้านนี้ไปคุยกับเขา เขาบอกว่าไร้สาระน่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก การควบคุมคนในฐานะที่เขาเป็น owner มันไม่ใช่เรื่องเล็กแน่นอน มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แต่เราแค่มองว่าวันนี้เราไม่ได้ควบคุมค่ะ แต่เรากำลังจะทำให้เขามาเป็นหัวใจเดียวกับเราต่างหาก ซึ่งใช่ค่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกการเปลี่ยน mindset คนหรือทำให้คนเนี่ย คนคนหนึ่งจะคิดเหมือนคน 1% เนี่ย บอสพูดตรงๆยากมากค่ะ เฉพาะตัวเราเองที่กว่าจะมายืนอยู่จุดนี้ได้ เราก็ต้องบ่มเพาะค่ะ อยู่กับความสำเร็จทุกวินาที ทุก DNA ทุกสายเลือด ซึมซับกับการที่ งมงายอยู่กับความสำเร็จโดยตรง เพราะฉะนั้นเนี่ย บอสก็บอกตรงว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่เราจะประสบความสำเร็จ มันไม่ใช่เรื่องง่าย คุณจะบอกว่าปีนึงประสบความสำเร็จเป็นไปได้ไหม 2 ปีเป็นไปได้ไหม นะคะ ขนาดแจ็คหม่าทำในสิ่งที่คนอื่นเรียกว่าบ้าเนี่ย 3 ปีไม่ได้กิน ได้กินแต่แกบ ไม่ได้สัก$1 แต่ทำไมยังประคองออฟฟิศยังเอาเงินมาทุ่มเทกับสิ่งที่คนอื่นเขามองไม่เห็น เพราะอะไร เพราะเขาเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำ วันนี้บอสก็เลยอยากให้ทุกคนเชื่อในสิ่งที่ตัวคุณทำ คุณไม่ต้องมาเชื่อ Perfect Life ค่ะ คุณไม่ต้องเชื่อ คนที่มาล่อคุณด้วยเงิน นะคะ การตลาดในการล่อการเงินเนี่ย บอสทำมาหมดแล้ว <laughs> นะ แต่สิ่งหนึ่งวันนี้บอสมองว่าเราไม่จำเป็นต้องสร้างภาพค่ะ สร้างความรู้ก่อนอันดับแรก นี่คือสิ่งสำคัญที่สุด ไอ้ภาพที่คุณมีอ่ะ ที่คุณมองว่า โอ้ย เอาเงินเป็นตั้งๆ ไอ้นั่นเอาเงิน เอารถมาล่อ ซุปเปอร์คาร์หรูมาล่อ ถามคำถามเดียวค่ะ ตัวเงินสำหรับคนรวยเนี่ย เขามองว่ามันเป็น challenge นะคะ มันเป็นการที่แบบว่าทำให้ตัวเองรู้สึกว่าได้ชัยชนะเท่านั้น แต่มันไม่ได้หมายถึงชีวิต ทุกคนจะต้องไปทำเพื่อมัน การเงินคือเครื่องมือที่จะใช้ในการต่อยอดความสำเร็จหรือความฝัน เพราะฉะนั้นตรงแก่นแท้ตรงนี้แหละที่ทุกคนควรจะเข้าให้ถึงและเข้าใจมันมากที่สุด ถ้าวันนี้คุณสามารถเข้าใจแก่นแท้ในจุดนี้ได้ นั่นหมายความว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว การที่คุณมองเห็นอนาคตมากกว่า 10 20 ปี 30 ปี และคุณฝ่าฟันยืนหยัดในความคิดนั้นและโฟกัสอยู่ในจุดเดียวได้ นั่นแหละค่ะคือคนสำเร็จ การที่คุณโลเล เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาลงมือทำไม่แน่วแน่ ไม่ชัดเจนกับชีวิต อย่าถามว่าทำไมเราไม่ประสบความสำเร็จ อย่าถามว่าทำไมเราเขวไปเขวมา อย่าถามว่าทำไมทำไมทำไมเราเป็นได้แค่นี้ ในขณะที่ระยะเวลาการทำงานของทุกคนเท่ากัน คุณเห็นไหมตั้งแต่ perfect เนี่ย ดิ่งเวหาไปครั้งหนึ่งนะคะ ต้องใช้คำนี้ก็เหมือนล้มเหลวแหละ บอสบอกตรงอาลีบาบาของแจ็คหมาบอกว่าเขามองอาลีบาบาคือความล้มเหลว 1,000 ครั้ง กว่าจะเป็นอาลีบาบาทุกวันนี้ บอสมองว่า Perfect Life เพิ่งจะล้มเหลวไปแค่ครั้งใหญ่แค่ครั้งเดียวนะคะ เพราะฉะนั้น Perfect Life ยังไม่ใช่จุดที่ล้มเหลวมากที่สุด และสิ่งเหล่านี้แหละที่บอสรู้สึกว่ามันยังไม่ได้เติบโตมากที่สุด เพราะการที่เรายิ่งล้มเหลวนั่นหมายความว่าเรากำลังโตขึ้น ล้มเหลวครั้งที่หนึ่งแสดงให้เห็นแล้วว่าโอเค Perfect Life ก้าวหน้าแล้ว นั่นคือสิ่งที่บอสรู้สึกเหมือนกับคนที่เป็น 1% เหมือนกับการทำระบบต่างๆ ทำไมเราถึงเป็นคนที่จะสร้างระบบเพื่อลบระบบเก่า หรือเราจะเป็นคนที่ใช้ระบบเก่าแล้วให้คนอื่นมาลบล้างเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่คิด 1% ต้องคิดแตกต่าง คิดให้ต่าง คิดให้ไม่เหมือนให้ได้อะนั่นคือความสำคัญ คุณต้องใจเย็นแล้วคุณต้องรู้สึกได้ว่าทุกอย่างที่คุณกำลังทำเนี่ย มันคือสิ่งที่ไม่เหมือนใคร ยิ่งถ้าใครบอกคุณว่าเฮ้ยคุณกำลังบ้าแล้วนะ คุณกำลังทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำกัน วันนั้นน่ะคุณจงภูมิใจและตบมือให้ตัวเองอย่างดังลั่นเลยค่ะ บอสเองก็เหมือนกันค่ะ วันนี้นั่งทำงานในชนิดที่เรียกว่าคนอื่นบอกว่าทำไมต้องยอมเสียสละให้กับคนทุกๆคนหลายๆ ครั้งหลายๆ ทั้งๆที่ตัวเองสามารถจะทำเม็ดเงินได้บอสก็บอกแล้วว่าโอเค นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ฉันประสบความสำเร็จแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมการลงมือทำในสิ่งที่คนอื่นไม่เชื่อเรา ไม่คิดว่าเราจะเป็นแบบนั้นได้ นั่นแหละเป็นการ confirm แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณทำเหมือนกับคนอื่นทำเหมือนกับกฎแรงดึงดูดที่คนอื่นเรียนรู้ แล้วคุณก็ทำตามเหมือนกับเขาอะแล้วเขาก็มองว่าเอ้ย คุณเก่งนะ คุณพูดได้ดีนะ แต่นั่นก็คือสิ่งที่ เหมือนกับคนอื่น สุดท้ายแล้ว มันไม่ตอบโจทย์นะคะ มันจะไม่ตอบโจทย์เลย เพราะอะไร คนนั้นก็ทำ คนนี้ก็ทำ และคนที่ทำได้ดีกว่าก็จะเด่นดัง แต่ในขณะเดียวกันที่คุณทำอะไรที่แตกต่าง ต่อให้คุณไม่เด่นดัง แต่คุณคือ number one ในการสร้างตัวนั้นนะคะ คุณดูอย่างแจ็คหม่า หน้าตาไม่ได้มีความเด่นดัง ไม่ได้มีคำพูดที่สวยหรูอะไรมากมาย แต่ทำไมวันนี้เขาประสบความสำเร็จได้ เพราะอะไร เพราะความมุ่งมั่นและความคิดที่ต่างออกจากคนอื่น และคุณล่ะ ต่างหรือยัง พร้อมที่จะเป็น 1% ของคนสำเร็จ หรือจะเป็น 99% ของคนทั่วไป ทำงาน มีเงิน สร้างสิ่งในที่คนอื่นเขาทำกันเหมือนเหมือนกัน แล้วก็เดินตามเหมือนเหมือนกัน แค่นั้นหรอ นั่นคือสิ่งที่พวกเราต้องคิดและนั่งพิจารณาตัวเองในวันนี้ค่ะ ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ มันใช่ คำตอบก็คือว่า แล้วอีก 10 ปี 30 ปี ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร โอ้โห เป็น keyword ที่ถ้าคุณตอบไม่ได้ นั่นแสดงว่าสิ่งที่คุณยืนอยู่ยังไม่ใช่ วันนี้ Perfect Life ทำไมถึงให้คำตอบกับคนแล้วทำไม Perfect Life ถึงทำให้คนก้าวหน้าได้เร็ว บอสถือว่าความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นน้องพีม บอสพีม บอสพิมหรือบอสบุญเพ็งหรือว่าบอสเดช บอสมารีวัน และบรรดาบอสที่อยู่ในเครือทั้งหมด บอสคิดว่าเขาประสบความสำเร็จเร็วกว่าที่บอสคิด ความจริงบอสยังให้เวลาตัวเองถึง 5 ปีในการบริหารงานงานนี้ เพราะบอสรู้ว่าความสำเร็จทุกความสำเร็จมันไม่ใช่ภายในปีแล้วเสร็จ แต่ทุกคนต้องทำมากกว่าปีอยู่แล้ว แต่ขอโทษค่ะ ตอนนี้บอสคิดใหม่ งานบอสสำเร็จเร็วที่สุดในโลกก็เป็นได้ ใครจะรู้ โอ้โห นี่คือสิ่งที่บอสคิดว่ามันคือความเจ๋งค่ะ ที่เราอยากจะทำ ตอนแรกบอสก็ไม่ได้คิดว่างานของเราจะไปเร็วขนาดนี้นะคะ แต่ตอนนี้ยอมรับว่ามันเร็ว แค่เพียงเขาเชื่อใจตัวเอง ไม่ได้เชื่อใจ Perfect Life นะ เพราะทุกคนคือ owner เพราะฉะนั้นคุณต้องเชื่อใจตัวเอง ไม่ใช่เชื่อใจ Perfect Life คุณต้องเชื่อใจตัวเอง ว่าคุณทำได้ เรามีหน้าที่ที่จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จไปพร้อมกับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะสร้างมันด้วยตัวเอง หรือคุณจะรอให้คนอื่นประสบความสำเร็จแล้วค่อยเดินตาม เราเสียเวลากับชีวิตของตัวเองมามากพอ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณทำอะไรอยู่ แล้วคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำมีอนาคตหรือเปล่า ก็มองมันไปสัก10ปี 20 ปี คุณคิดว่าสิ่งนั้นยังคงรูปอยู่หรือเปล่า แบรนด์บางแบรนด์มาแค่แป๊บเดียว แค่ฉาบฉวยแล้วก็ทิ้งคุณ เพราะอะไรเขามาเพื่อโกยเงิน คุณจะเห็นเลยเหมือนแบรนด์ประเทศจีนคุณเห็นไหมสินค้าออกมาปุ๊บ ซื้อ1แถม3ซื้อ1แถม1ซื้อนู่นซื้อนี่แจกเงินแจกทองนู่นนี่นั่นซื้อเลยซื้อเลยคุ้ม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 เห็นไหมที่เขาทำ เขามาเพื่อโกย แล้วเขาก็ไม่สนใจด้วยสินค้าตัวไหน outlet เขาจัดทิ้งไป แล้วเขาก็ทำ คอนเซปต์ใหม่แล้วเขาก็ทิ้งไป โดยเขาไม่ได้แคร์ว่าคุณจะต้องอยู่ต่อหรือเปล่า แต่หน้าที่ของพวกเขาคือเขาแค่ซื้อ ให้พวกคุณซื้อแล้วเขาก็โกยแค่นั้น นะคะ เพราะฉะนั้นการตลาด ที่ดีที่สุด เราต้องขายของดีฮะ ของคุณภาพนี่คือข้อแรก สินค้าไม่มีคุณภาพถึงเวลาก็ต้องไป สินค้ามีคุณภาพยังไงก็อยู่ต่อ เหมือนกับตัวคุณเองยังใช้สินค้าของคุณอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณยังใช้แสดงว่า คุณชอบคุณภาพ แล้วคนอื่นจะไม่ชอบได้ไง นะคะ อย่างแบรนด์ Perfect Life เนี่ย ทีมที่ขึ้นมาเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ย เวลาเขาอัดส่วนผสมแน่นมาก อย่างของผลิตภัณฑ์ที่ตัวใหม่ของพี่บุญเพ็งจะเกิดขึ้นนี่ อัดแบบรุนแรงมากบอกตรงๆ ต้นทุนโหดกว่ากาแฟไปอีก แต่ก็ ยอมรับว่าเขาอยากได้ในสิ่งที่มันได้ผลต่อ ร่างกายของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายก็คือ เขาเลือกที่จะใช้สิ่งนั้น เขาเลือกที่จะกินของดี แล้วเขาก็ยังแบ่งปันให้คนอื่นได้ กินของดีของเขาด้วย เห็นไหม และสินค้าของเขาก็จะติดตลาดไปอีกยาวนานเลย เพราะเขาไม่ได้ผลิตของโนเนมเขาผลิตของดีให้กับคนอื่น แล้วตัวคุณล่ะ วันนี้คุณทำอะไรให้กับใคร คุณได้เลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองหรือเปล่า คุณไม่อยากผลิตสินค้าที่คุณอยากใช้จริงๆเหรอ คุณไม่อยากมีส่วนร่วมในการที่จะเปลี่ยนโลกใบนี้เหรอ คุณไม่อยากทำงานแค่ชั่วคราวแล้วสบายในวันข้างหน้าจริงๆเหรอ คุณไม่อยากมีอิสรภาพในชีวิตเหรอ นี่คือคำถามทั้งหมดที่คุณจะต้องถามตัวเอง ว่าชีวิตของคุณใน10ปี30ปีข้างหน้า คุณยังต้องขายของและยังต้องใช้ชีวิตทำงานงกๆแบบนี้อีกเหรอ บอสบอกตรงนะคะ พวกคุณอย่าเสียเวลาชีวิต ลองลงมือทำอะไรสักอย่าง บอสไม่ได้บอกว่าแบรนด์บอสดีที่สุดเลิศที่สุด แต่เป็นแค่โอกาสของคนที่คิดใหญ่ร่วมกันต่างหาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่คิดใหญ่ คุณเป็นคนที่สามารถทำให้คนอื่นเนี่ย เข้าใจถึงแก่นแท้ของความสำเร็จได้ นั่นหมายความว่าคุณประสบความสำเร็จแล้ว แต่ถ้าตัวคุณยังก้าวไม่ถึง ยังหลงกับสิ่งที่คนอื่นยั่วยุคุณ แสดงให้คุณเห็น คุณชอบในสิ่งที่มันโด่งดัง คุณชอบชื่อเสียงที่คนอื่นปั้นนั้นแล้วแต่คุณ เพราะบอสเชื่อว่าทุกคนมีเสน่ห์ในตัวเอง และทุกคนมีความสำเร็จเป็นของตัวเอง ไม่มีใครที่จะไม่ประสบความสำเร็จ มีแค่ตัวคุณคนเดียวที่คุณจะกำหนดได้ว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จหรือไม่ เพราะฉะนั้นเลือกหนทางที่คุณอยากจะทำอยากจะเป็น ถ้าคุณต้องการที่จะแสดงศักยภาพของคุณ โดยที่เป็นอิสระทั้งการทำงาน อิสระทั้งเวลา อิสระทั้งการใช้ชีวิต บอสคิดว่า Perfect Life เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่เปลี่ยนไป ถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณต้องการทำเพื่ออนาคตที่นี่จะเป็นอนาคตที่คุณสามารถปั้นได้ในรูปแบบที่คุณอยากจะเป็น ขอเชิญชวนทุกคนที่ฝันใหญ่ร่วมกันมาสร้างแบรนด์ Perfect Life แบรนด์ของคุณให้เป็นที่ยอมรับของตลาดโลกและสร้างผู้คนไปพร้อมกับเรา วันนี้เราไม่ได้ทำรายได้อย่างเดียว แต่เรากำลังจะสร้างบุญ เรากำลังจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่และความเท่าเทียมของมนุษย์ทั่วโลกร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ